ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่ครีมเองในเกม Yandere Simulator กันนะคะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจหาหลัวให้กับโอซานะจังกันนะคะทุกคน อย่างแรกที่ครีมจะเริ่มเลยก็คือการซื้อกางเกงในเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ากางเกงในในรอบนี้ที่ครีมจะซื้ออะมันจะเป็นกางเกงในที่จะทำให้โอซานะกับหลัวของโอซานะในอนาคตนางได้กันเร็วๆ ก็จะเป็นกางเกงในอันนี้นะคะกางเกงใน Girly Pink Panty นะคะทุกคน อ่านถูกไหมไม่รู้นะ ซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วก็ไปกันต่อนะ กลับกันเลย ไปที่ห้องเพื่อที่จะใส่กางเกงในนะคะทุกคน กางเกงในตัวนี้สำคัญนะ จะทำให้จับคู่กันได้เร็วขึ้นมากเลยแหละ โอเค แล้วก็ไปโรงเรียนกันต่อเลยนะคะทุกคน ไป โอเค เรามากันที่โรงเรียนแล้วนะทุกคน โดยเราจะถ่ายรูปรุ่นพี่ก่อนนะ อ้า อย่า ดูรุ่นพี่สุดหล่อหล่อเหลาเหมือนกับไอดอลเกาหลีเลย เออ เสร็จแล้วมันจะทำให้เราวิ่งได้นะว่าถ่ายรูปรุ่นพี่ โอเคไป แล้วเราก็จะไปหาคายุจินะ ก็คือคนที่ชอบโอซานะ ก็คือคนนี้นะ ชื่อว่าคายุจินะทุกคน โอ้ยอย่าติดบั๊กซีรู เอ้ย อะ อย่าติดบั๊กซียูไม่ใช่ติดบั๊กซีติดอะไรลิ้นพัน แล้วเราก็จะมารับ quest ของคายุจินะทุกคน อ่า นางจะอยากได้ อ่า นางอยากได้ headset นะคะทุกคน หรือว่าหูฟังตัวนี้นะ เพื่อที่จะไปให้เราคุยกันกับนาง นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาแต้ม จากหาแต้มอินโฟจังกันก่อน
Hmm.
เดี๋ยวเดี๋ยวหาแต้มอินโฟจัง ยี่สิบห้า แต้มง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะรอสองคนที่มันเป็นตัวติดเกมอะอยู่ไหนละ นี่นี่นี่ตรงนี้ สองคนนี้นะ เราจะรอให้นางมายืนตรง
Hmm.
ตรงนี้กัน ให้แล้วก็เราจะมาถ่ายรูปกันนะทุกคน ถ่ายรูปนางสองคนนี้นะ เราจะได้แต้ม ยี่สิบห้า แต้มนะคะ เพราะว่าอินโฟจังเหมือนจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนจะเอารูปสองสองคนนี้ไป เขาเรียกอะไรแล้วนะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรแล้ว เอ๊ะ โอเค ส่งไปได้ ยี่สิบห้า แต้มเรียบร้อยนะ แล้วก็เราก็มาที่อินโฟจังนะคะ
สวัสดี
เหมือนจะเอาไป เหมือนกับอินโฟจังจะเอารูปของสองคนนี้ไป เขาเรียกอะไรอ่ะ สักอย่างนั่นแหละ พิมพ์จำไม่ได้ <laughs> แล้วก็มาซื้อ มาซื้อ headset กันนะทุกคน
Pleasure doing business with
เรียบร้อยนะ แล้วก็เราอีกอย่างก็คือเราจะต้องเพิ่มค่าชื่อเสียงของเราด้วยนะคะ เป็นสิบนะคะ ให้ถึงสิบก็คือเพิ่มค่าชื่อเสียงตรงนี้ให้ถึงสิบนะ เราจะได้คุยกับ เอ่อ เราจะได้คุยกับโอซานะจังได้นะทุกคน เดี๋ยวครีม โอซานะน่าจะคุยกับไรบารุอยู่ เดี๋ยวครีมไปเอา อ่า หูฟังเลยก็ได้ ไปเอาด้านหลังเลยนะทุกคน นี่หูฟังอยู่ตรงนี้ หยิบมานะคะ แล้วก็ไปหาอิตาคายุจิ ครีมลืมถ่ายรูปของอิตาคายุจิ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาคายุจิกันก่อน โอเค โอ้ย อะไรของหล่อนนะ ฉันก็เดินปกติหรือเปล่า นั่นน่ะไฮ เออคายุจิอยู่ตรงนี้นะทุกคน ลิ้นครีม พัน
Let me get.
เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนทำทำตามครีมได้เลยนะ ก็คือไปตรงนี้ love นะคะ แล้วก็ให้นางมาแปลงร่างนะทุกคน ก็คือจะเป็นให้นางทำให้นางเปลี่ยนตัวเองอ่ะ ให้โอซานะมันชอบนะ ก็คือเลือกอันที่หนึ่ง อันที่สาม แล้วก็อันที่ห้า แล้วก็อันที่เจ็ดนะคะ ทุกคนเลือกตามครีมได้เลยนะ โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ให้นางตามเรามานะทุกคน เพื่อที่จะไปเพิ่มความรู้ให้กับนางเดี๋ยวนางโง่นะคะทุกคน นางโง่ นางโง่ก็คือโง่ ภาษา ภาษา ภาษาใต้อะทุกคน อาครีมเป็นคนใต้นะ เผื่อทุกคนไม่รู้ <laughs> นาง เอ่อ นี่นี่ห้องสมุดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ให้นางขึ้นมาตามเรามา แล้วก็มาเรียนหนังสือกับเรานะทุกคน ให้เราต้องเป็นคนสอนนะนางโม่นะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะทุกคน โอเค เลิกคุย แล้วก็เราจะไปรอโอซานะจัดการกับ เอ่อ คุยกับไรบารุกันนะคะทุกคน ไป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 ที่ห้องเรียนนะ น่ะ นางคุยกับไรบารุอยู่นะที่ห้องเรียน แล้วตอนนี้นางก็คุยเสร็จแล้วนะ เราก็จะมารับภารกิจของนางนะคะ
Hmm.
ทุกคนตรงนี้ เราจะต้องไปที่เขาวงกตนะคะ ทุกคน โอเค ตามครีมมาได้เลยเขาวงกตจะอยู่ด้านซ้ายมือของหน้าโรงเรียนนะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่
Wow.
ตามครีมมาได้เลยก็ได้นะคะ ทุกคน โอ้ยอาจจะมึนหน่อยนะทุกคน โอเค นี่ อยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงนี้เลย จริงๆมันเปิดแมปได้นะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะเปิดแมปมันก็จะดูง่ายกว่าเดิมหน่อย อ่า แล้วก็ตามครีมออกมาจากเขาวงกตตรงนี้ได้เลยนะ ครีมเข้าบ่อยแล้วก็เลยจำทางได้ แล้วก็ไปหาโอซานะนะ ครีมลืมถ่ายรูปที่ตาคายุจิอีกแล้ว โอเค เทคโอซานะนะคะ ไปตาม ตามอันนี้ไป เขาเรียกอะไรอะ นั่นแหละ ไปหาโอซานะอยู่ด้านล่าง อ่า คายุจิมาคายุจิสิ คายุจินางจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเหมือนกับแบบเป็น stalker อะมันเหมือน stalker ตาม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 โอซานะอะ
Hands, but what else do you like to see in a guy?
แล้วก็เรามาคุยกับโอ้ย ขอโทษ
This is
นางคุยกันเรื่องสำคัญอยู่เราจะรอนางคุยกันให้เสร็จก่อนนะ
a private conversation.
ทุกคน
Never mind. We'll just talk later.
ขอโทษค่ะ คุยกันไปเลย อ่ะคุยกันเสร็จแล้ว แล้วก็เอาเหมือนจะเป็นพวงกุญแจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาให้โอซานะนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราจะ อ่ะเราลืมทุกคน เราจะต้องมาที่อินโฟจังนะคะ เพื่อให้อินโฟจังช่วยเรื่องความชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบอะสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบของโอซานะนะ อ่า ตรงนี้แล้วก็เลือกที่โอซานะเลยให้อินโฟจังช่วยนะ เสร็จแล้วเราไปคุยกับโอซานะเลยค่ะทุกคน โอซานะ โอซานะ แล้วก็ให้นางไปที่ลาน เขาเรียกว่าอะไรเดีย ให้นางไปที่ลาน ลาน ลานนั่นแหละ ให้นางไปได้กันกับอิตาคายุจินะ เออ แล้วก็จะมีไดบาดูมาเป็นตัวเสือกด้วย <laughs> ขี้เสือกจริงๆนะเราน่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาที่ต้นไม้ตรงนี้ด้านหลังนะคะ ทุกคน อ่า เสร็จแล้วก็กด E นะคะ เพื่อที่เราจะใส่หูฟังเพื่อจะช่วยอิตาคายุจิเนี่ยจีบกับโอซานะนะ และอิตาคายุจินี่ก็จะใส่หูฟังนะคะ แบบนั่นแหละ <laughs> เสร็จแล้ว negative ที่เราจะเลือกก็จะเลือกตามที่เราอ่าให้อินโฟจังช่วยนะ ก็คือเลือกตามนี้ไปเลย ก็แบบนางไม่ชอบไม่ชอบการแสดงหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็นางนางชอบอาหาร แล้วก็เราจะชมนางว่าอะไรดี อันนี้ก็ได้ twintail ของนางนะ ดูดี แล้วก็โชว์ความสามารถนะคะ ทุกคน wisdom ไปเลย ของขวัญเรายังไม่มีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ยังไม่มีตังค์เรียบร้อยนะทุกคน ให้เราไปเข้าเรียนเพื่อที่จะข้ามวันไปเลยเนาะ ไป โอเค ทุกคนมาเข้าเรียนกันเลย อัพอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยแต่ว่าครีมจะอัพ physical education แล้วลิ้นพัน physical education
Osana. It's time.
ไอ้ physical education นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้เลย เพื่อที่จะไปทำงานแล้วก็ซื้อของให้อีนางโอซานะนะแหมอุ้ย ไปผิดทาง แต่กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันเลย โอเคทุกคนพอเราถึงบ้านแล้วนะ ให้เราไปทำพาร์ทไทม์นะคะทุกคน อันไหนก็ได้นะทุกคน เอ่อ พิมพ์ขอเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกัน อุ้ยกดผิด กด F นะคะ โอเค ไปทำพาร์ทไทม์กันเลย เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็ไปกันต่อวันถัดไปเพื่อที่จะไปเมืองก่อนนะ เราจะไปเมืองกัน กางเกงในใส่หรือยัง กางเกงในใส่อยู่แล้ว โอเค แล้วก็ไปตัวเมืองนะคะทุกคน พอเรามาเมืองเราก็มาที่ร้านตรงนี้นะ เป็นร้าน gift shop นะคะ เลือกทุกอย่างที่เป็นแมวเลย โอเค โอ้โห เปลืองตังค์มาก เลือกทุกอย่างที่เป็นแมวนะคะ เพราะโอซานะนางชอบแมว เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนกันต่อ ไปกันเลย โอเคมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดู อ่า เราจะพาทุกคนไปดูคายุจิกันก่อน เพราะว่านางจะเปลี่ยนไปมากเลยทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคนนางก็จะเป็นคนผิวแทนนะ ใส่แว่นแล้วก็ทำผมแบบนี้ มีเจาะปากด้วยนะคะทุกคน
Wow.
เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ อ่า ให้นางทำอะไรดีอะ ไม่ต้องทำอะไรก่อน เพราะว่าเราต้องรอโอซานะนะคะทุกคน แล้วเราจะไปรอโอซานะบนห้องกันดีกว่า อ้าว ทุกคน ครีมกดผิด ครีมกดให้มันข้ามไปตอนเที่ยง โอ้ยตายแล้วไม่เป็นไร ทุกคนมาตอนเย็นก็ได้นะคะทุกคน เพราะตอนนี้เรายังจะคุยกับโอซานะไม่ได้อยู่นะ เพราะนางยังไม่ว่าง แล้วก็มาตอนเย็นไปเลย ไม่ต้องห่วง มาตอนบ่ายสิหรือว่าตอนเย็นวะ โอเค รอนาง นางกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ จ้า มีการโบกไม้โบกมือ แหม หล่อน คุยได้ยัง โอเค เราก็จะให้นางไปที่ต้นเชอร์ เอ้ย ต้น cherry blossom อะไร จะให้นางไปที่ลานผสมพันธุ์ <laughs> นางจะได้ แล้วก็เราก็ไปหาอิตาคายุจิ นี่ เทคไปเลย อยู่ไหน นี่ อยู่ด้านบน แล้วอยู่ตรงนี้ อยู่ไหนอ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่รีบตามโอซานะไปค่ะ นางจะได้ได้กับแกสักทีนะ รู้ไหมเออ เราก็ลงไปด้านล่างไปรอเลยก็ได้นะคะทุกคน อุ้ย โอ้ย ฉันนี่รำคาญประธานนักเรียน เอ้ย สภานักเรียนจริงๆเลย อุ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็มาที่เดิมนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ในตรงนี้โอซานะนะก็รออยู่เนาะ นายบรุษทำอะไรอ่ะ นายบรุษถูพื้น โอเค คายุจิมาแล้วนะ แล้วก็เริ่มภารกิจกันต่อเลยนะคะทุกคน นางก็จะใส่หูฟังเหมือนเดิมนะ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันที่ negative นางก็ไม่ชอบชมรมไสยศาสตร์ แล้วก็นางชอบดนตรีนะคะ แล้วเราก็จะชมนางว่าอะไรดีอะ เอ่อ อันนี้กันแล้วกัน อ่า ถุงเท้าลายจุดของนางดูดีนะคะทุกคน แล้วก็ show off ไปค่ะ wisdom นะคะ อ้าว ไม่ได้แล้ว พิมพ์ลืมเรียน พิมพ์ลืมพามันไปสอนพิเศษไม่เป็นไร อ่ะ ให้ของขวัญไป โอเค เรียบร้อยนะคะทุกคน โอเค เราค่อยพานางไปเรียนวันถัดไป แล้วเราก็กลับบ้านได้เลยนะทุกคน กลับบ้านไปเลย กลับบ้านเรารักรออยู่ เออไม่มีรักค่ะ โอซานะ หนูมีรัก กลับบ้านเรานะทุกคน โอเค ทุกคนเสร็จแล้วเราก็มานอนไปเลย นอนข้ามวันไปเลย เป็นวันถัดไปไปเลย ไป เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนเลยนะทุกคน ไป ด้วยความเร่งรีบ <laughs> จริงๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ แต่ว่าครีมรีบเองค่ะ โอเค ทุกคนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคายุจินางไปเรียนหนังสือก่อน เพราะว่านางยังโง่อยู่นะตอนนี้ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนเราต้องพานางไปเรียนหนังสือเพราะโอสนะนางมันโง่นะคะ ทุกคนอ่ะให้นางใส่หรอให้นางจัดการรองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อน อ่า โอเค ใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะให้นาง follow me ตามเรามา แล้วก็ไปที่ ไปที่ห้องสมุด มันมาตามมาจ้า ห้องสมุดอยู่ตรงไหนแล้ววะ โอ้ติดติดติด น่าจะอยู่ฝั่งโน้น ใช่ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ ห้องสมุดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน โอเค ให้นางตามเรามา มาแล้วนะทุกคน โอเค แล้วก็พานางมันเรียนหนังสือนะคะ ด้วยความที่นางโง่นะคะทุกคน เสร็จนะคะ โอเค ไม่ต้องตามแล้วย่ะ แล้วเราก็จะรอโอซานะที่ห้องเหมือนเดิม รอเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ไม่งั้นนางจะไม่ยอมคุยกับเรานะ เพราะนางยังยุ่งอยู่ โอเคมารอ ทุกคน ครีมลืมว่าโอซานะนางจะไม่ขึ้นมาข้างบนแล้ว แต่นางจะลงไปด้านล่างตรงนี้ ครีมลืมว่าโอซานะนางจะมารอตรงนี้นะ นางไม่ได้รอสิ นางจะมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว อ่ะ เราเลือกให้โอซานะไปที่ลานผสมพันธุ์กันนะคะ เออ เสร็จแล้วเราไปหาอิตาคายุจิก่อน คายุจิอยู่นี่ เทคคายุจิ ตามไป เออ ครีมก็ลืมอีกแล้วว่านางอยู่ตรงนี้เราจะเทคทำไมอ่ะ คายุจิตามเมียในอนาคตแกไป แล้วเราก็ รีบ ไปเหมือนกัน เราก็ต้องรีบไปนะ เอ๊ะ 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 บักแล้ว บักแล้ว บักอะไรกันเนี่ย โอเคค่ะทุกคนคายุจิมาแล้วนะ เสร็จแล้วแล้วก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน มาที่ negative เหมือนเดิม แล้วก็นางไม่ชอบวิทยาศาสตร์ว่าแล้วทำไมนางโง่นะคะ ทุกคนมันอยากนางอยากได้ผัวฉลาดแต่ว่านางโง่นะคะ ทุกคน แล้วก็นางชอบแมว แล้วเราก็จะมาชมว่าอะไรดีอ่ะ เออ อันนี้ครีมเลือกยากเลย อันนี้ก็แล้วกัน friend ของก็คือน่าจะเป็นไรบารุของนางอะนะ ก็คือเพื่อนนางดีเลย ก็มา wisdom นะคะ เหมือนเดิมแล้วก็ให้ของขวัญนะคะ เออ เรียบร้อย ยังไม่ได้นะทุกคน ยังไม่เต็มหลอดเลยทุกคน โอเค ไปเข้าเรียนกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เรียนเรียบร้อยแล้วนะ กลับบ้านกันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ทุกคน โอเค ทุกคนเราข้ามมาวันถัดไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาพาทุกคนไปดูภาพเดิมๆ เราจะพาทุกคนมาหาคายุจิกันก่อนนะ ให้นางใส่รองเท้าให้เสร็จก่อนนะ ใส่เสร็จแล้ว อันนี้คายุจิ ตามมาจ้า ครีมไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ไหม น่าจะไม่ได้แน่เลยอะ เพราะว่าแบบเราลืมลืมพาคายุจินางไปเรียนวันหนึ่งอะทุกคน แล้วแบบน่าจะแบบ ต้องข้ามไปวันพรุ่งนี้แน่เลยอะ เสียเวลาแน่เลยทุกคนขอโทษด้วยนะคะทุกคนพี่ต้องขอโทษจริงๆนะ คายุจิอยู่ไหนเนี่ย มาเร็วมาเรียน มาเพิ่มระดับความโง่ให้ฉลาดหน่อยอ้าว อ้าว ไปไหน นี่นี่เห็นไหม โง่แล้วยังโง่อีกเนี่ย ผู้หญิงถึงได้ไม่เอาต้องให้ฉันมาช่วยเนี่ย เฮ้อ โอเคเรียบร้อยทุกคน ไปจ้า เราก็ไปรอโอซานะที่เดิมนะคะ ก็คือตรงด้านล่าง โอเคค่ะทุกคนโอซานะมันมาแล้วนะ ตอนนี้น่าจะยัง โอ้คุยได้แล้วนี่นะโอเค ให้นางเป็นลานผสมพันธุ์จ้า อิตาคายุจิไปตามไปเลยจ้า ไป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  ส่วนฉันก็จะไปเหมือนกัน อ่า ต้องให้ช่วยนะคะ ทุกคนนางอิตาคายุจิมันจีบคนไม่เป็นนะ มันโง่ โง่เหมือนกับเมียมันนั่นแหละเออ มาแล้วนะทุกคน โอเค เริ่มเลยฉากเดิมฉากเดิมเดิม negative ที่เราจะเลือกก็คือนางไม่ชอบเกม แล้วก็ นางชอบปลูกปลูกสวนเหรอทำสวน แล้วก็ชมว่าอะไรดีทุกคน You seem nice ก็คือคุณเจ๋งดีแบบนั้นปะเออ ได้แหละ ก็ wisdom แล้วก็ให้ของขวัญไปเห็นไหมทุกคนไม่ได้จริงด้วยต้องต่อพรุ่งนี้ ไม่เป็นไรทุกคน เราก็ไปเรียนกันต่อเหมือนเดิม ก็คือเราจะต้องเจอกับฉากเดิมๆซ้ำๆทุกวันเลยทุกคน วันนี้มาวันศุกร์แล้วนะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็คือนางจะต้องไปสารภาพรักกันสองคนที่ต้นเชอรี่บลอสซัมนะทุกคน
Wow.
ไปโหมาแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปเพิ่มความรู้ของนางอีกเหมือนเคยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเปียบเลยค่ะทุกคนเหมือนเดิมเลยทุกคน ต้องเจอฉากเดิมเดิมซ้ำๆตั้งห้าวันแน่แหมตามมาจ้า ไอ้โง่ โง่แล้วไม่พอยังเป็นภาระคนอื่นอีกโอ้ยโอเคมาเรียนกันต่อจ้ะสอนคนโง่เรียบร้อยทุกคน แล้วก็จะปล่อยนางไปนะ แล้วก็จะรอโอซานะอีก เหมือนเดิมทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นางใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้วนะ เราจะลองคุยดูนะว่าตอนใส่รองเท้าเสร็จแล้วมันจะคุยได้ไหม คุยได้ไหมเอ่ย อุ้ยคุยได้ โอเค ไปร้านผสมพันธุ์จ้ะ คายุจิอยู่ไหนอีก อยู่นี่ค่ะ ไปค่ะสุดหล่อ หล่อแบบใด หล่อนั่นแหละ ก็หล่ออยู่ <laughs> โอเคเราก็ไปต่อกัน ฉากเดิมซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยทุกคน เหมือนเดิม เหมือนเดิมเปียบ อุ้ย โอเคนางมาแล้ว เหมือนเดิม โอเคทุกคน อุ๊ย ตอนนี้นางแก้มแดงมากเลยนะทุกคน โอเค เราจะเลือก negative คือนางไม่ชอบความรุนแรง แล้วก็ อุ้ย สุดท้ายแล้วนี่ สุดท้ายนี่เรา เอ่อ นางชอบอะไรอ่ะ อันนี้กีฬาใช่ไหม อ่า เห็นไหมนางได้แล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราได้นาง นางได้กับคายุจิแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายให้กันแล้วกัน เอาไปเสร็จนะคะทุกคน เราก็จะตัดไปตอนห้าโมงเย็นกันเลย ก็คือเราจะไปเข้าเรียนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้ามเวลาไปตอนห้าโมงเย็นนะคะ ไปกันเถอะเออโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราวาย โอ้ยเป็นอะไรฮะ โอ้ยต่อยกันเปล่าวะฮะ ต่อยกันเปล่า เราก็จะไปที่ห้องสมุด อุ้ยรำคาญอ่ะ แล้วก็ไปที่ห้องสมุดเพื่อที่จะไปเขาเรียกอะไรอะสคริปต์เวลาเหรอ สคริปต์เวลาตรงนี้นะคะ สามสิบนาที เพื่อที่จะผ่านไปห้าโมงเย็นนะคะทุกคน เร็วๆสิ โอเค อีกสามสิบนาทีนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนนางก็จะไปสารภาพรักกับคายุจินะนะคายุจิตรงนั้น อุ้ย ตุ้ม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 โอ้ยเป็นอะไรอ่ะ นี่คายุจิก็ลงไปด้านล่างนะคะทุกคน ไลบารุเอ้ยไลบารุอะไรอ่ะโอซานะก็จะลงไปอ่านจดหมายด้านล่างเหมือนกันนะคะทุกคนคายุจิก็จะมาอ่านจดหมายด้านล่างเหมือนกันนะคือก็เหมือนกับแบบสองคนนี้มาส่งจดหมายให้กันนะเนาะ นี่โอซานะนางก็จะเดินมาอ่านจดหมายนะคะ นี่เห็นไหมอ่านจดหมายเอ้ยไม่ใช่อ่านสิโอซานะนางก็จะมา ใส่จดหมายให้กับคายุจินี่ นางจะมาใส่จดหมายที่ตู้ล็อกเกอร์ของคายุจิ คายุจินางอยู่ตรงนี้นะก็คือน่าจะรออยู่ประมาณห้าโมง อุ้ยรุ่นพี่ตกใจหมด ก็คือน่าจะประมาณห้าโมง ครึ่งนะทุกคน แล้วนางก็จะมายืนเก๊กรออยู่ตรงนี้อีกเหมือนเดิม เราก็จะรอให้นางเดินไปนะทุกคนนางก็จะ ยืนเก๊กรอทำไมไม่รู้นางยังไม่เดินไป อ่านจดหมายนะคะทุกคนประมาณห้าโมงสิบห้าได้ไหมวะ เดี๋ยวเราจะรอกัน โอเคทุกคนตอนนี้ห้าโมงสิบห้าแล้วนะไอตาคายุจินางก็จะเดินไปที่ตู้ล็อกเกอร์ของนางนะเพื่อที่จะ ไปอ่านจดหมายฉบับสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> จดหมายที่โอซานะนางมาใส่ไว้นะ เร่งเวลาไปเลย เดินช้านัก อ๋อนี่รุ่นพี่นี่หว่า โอเคคายุจิตรงนี้นะรุ่นพี่ของเราก็หล่อเหลาจริงๆเลยนะคะทุกคน เสร็จเสร็จ นี่เห็นไหมคายุจินางจะอ่านจดหมาย เสร็จนางก็จะรีบวิ่งไปที่ต้น cherry blossom นะคะทุกคน ไปนะเราก็ต้องเราก็ต้องรีบไปนะคะทุกคนเราก็ต้องไปรอฉาก cutscene นะคะทุกคนเราก็ต้องรีบไปเหมือนกันนะต้น cherry blossom อยู่ด้านหลังเลยนะทุกคนโอซานะนางก็จะไปรออยู่แล้วนะ นะเห็นไหมโอซานะนางก็จะไปยืนรออยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมารอตรงนี้นะคะทุกคนเพื่อที่จะรอ cutscene นะ นี่นางคายุจิมันเดินมาแล้ว เรียบร้อยนะคะเข้า cutscene แล้วนะคะทุกคน โอ้โหแสงสว่างจ้ามาก คือแบบฉันหลงรักเธอมากเลยอ่ะโอซานะ อืม ไม่รู้นางคุยอะไรกันนะเราไม่อ่านขี้เกียจ ฉันล่ะฉันอยากจะเป็น เป็นแฟนกับเธอล่ะนะเธออยากจะเป็นแฟนกับฉันไหมฉันอยากจะได้กับเธอมากเลยนะคายุจิเออจูบกันนะคะทุกคนโอเคจูบกันแบบนี้ทำไมนางไม่ไปเอากันเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะทุกคน mission complete นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเหมือนกับแบบเจอฉากสวยๆงามๆ นี่ไอ้สองคนนี้ก็จะแบบ เรามีความรักเราเป็น เราเป็น คือเราเป็นชิ้นกันแล้วค่ะทุกคน เราเป็นชิ้นด้วยกันเลยนะคะ ชิ้นก็คือเป็นแฟนกันนะทุกคน <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วแหละ เสียงเพลงดังมากเลยตอนนี้ นี่ <laughs> นางเรบารุก็จะมานั่งรออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับภารกิจวันนี้นางโอซานะได้ผัวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน งั้นพี่ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับภาพสุดประทับใจเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน บ๊ายบายค่ะทุกคน